สำนวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมมีปัญหาอะไรครับ
คือ คือผมผมดูแลพวกคนแก่อายุแปดสิบห้าปีกับ ลูกชายเขาเป็นคนเป็นโรคโปลิโอนะทีนี้เงินที่เขาเงินคนแก่ที่ฝากไว้กับธกสเนี่ย นะทีนี้ถ้าสมมติว่าจะทำไงถ้าถ้าแม่ตายเนี่ย ลูกจะเบิกได้โดยที่ไม่ต้องไปขอคำร้องจากศาลนะ
อืม
มีวิธีการอะไรบ้างครับ
ธกสไม่ค่อยมีปัญหานะเป็นธนาคารเดียวที่ไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องนี้นะพอเขาตรวจสอบปั๊บเนี่ยนะนะ เขาก็จะเขาจะให้ถอนได้เลย
ครับ
อืม
อ๋อไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องทำไม่ต้องทำข้อตกลงก่อนที่ที่ที่เพราะที่แม่จะตายเลยฮะ
ธกส ไม่มีไม่มีไม่ข้อตกลงที่ว่าคืออะไรครับ
คือเหมือนกับว่าทำทาง ทางผู้จัดการเนี่ยอนุญาตเลยว่าถ้าตายแล้ว
โอ้ไม่ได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 ้ไปไปทำอันนั้นมันอย่างนั้นไม่ได้
ลูกสามารถเบิกได้เลย
เพราะว่าตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่นี่ปัญหามันอยู่ที่ผู้สูงอายุท่านนี้สภาพท่านตอนนี้เป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้เซ็นชื่อไม่ได้แล้วครับ
เออนี่ไง
อืม
แล้วพูดเรื่องเรื่องพูดพูดชักจะเพ้อพูดเรื่องเรื่องเก่าๆแล้ว
ใครจะไปทำอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้แล้วเพราะวันนี้ปัญหาอยู่ที่ผู้จะทำนี่แหละ ถ้าถ้าผู้จะทำยังมีสติดีก็ก็ทำพินัยกรรมไว้ยกให้ใครให้ใครไปทำอะไรยังไงพอเขาเห็นปั๊บเขาก็จัดการให้ได้
ครับ
ครับ
ปัญหาอยู่ที่ผู้จะทำครับผู้จะทำไม่มีอำนาจแล้ว
นี่ แล้วนี่ แล้วนี่จะทำยังไงดีครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เอ่อคุณ
จะจะทำพินัยกรรมที่อำเภอได้ไหม
ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วสภาพไม่ได้แล้วครับ
อ๋อแล้วจะทำไงดี
สภาพไม่ได้คืออย่างนี้ครับ
ครับ
มีวิธีการอยู่สองวิธี
ครับ
หนึ่งถ้าเขาตายไปโดยที่ไม่ทำอะไรก็ไปนั่นแหละธกสธกสไม่ค่อยมีปัญหาเงินมันเยอะไหมนะอยู่ที่ปัญหาตรงนั้นแหละ
ครับ ไม่เยอะไม่เยอะแล้วครับไม่เยอะ
เออส่วนใหญ่ธกสไม่ค่อยมีปัญหาเขาสอบดูแล้วลูกค้าลูกค้าธกสโน่นนี่นั่นเดี๋ยวเขาก็จะให้ทายาทมาเอาไปเขาก็เรียกทายาทไปทายาทกี่คนไปกันครบหมดนะไม่มีปัญหาใครร้องคัดค้านเขาก็ไม่มีปัญหาหรอกธกสอะ
อ๋อ อ๋อคือถ้าง่ายอย่างนั้นก็ดี
มันไม่เหมือน เออมันก็ไม่ง่ายหรอกเพราะว่ามันอยู่ต้องหาทายาทกลับมาด้วยกันทั้งหมดนะนะ
มีมีมีเขาเหลือคนเดียวเท่านั้นเองนะพิการด้วย ตอนนี้อยู่พ่ออยู่แม่แม่กับลูกผมเป็นคนดูแลอยู่
ทายาทนั่นเหรอ อืมอีกอันหนึ่งวิธีการก็คือคุณสำนวนเนี่ยไปร้องขอต่อศาลเป็นผู้อนุบาล
อนุบาลผมเคยไปถามนะต้องต้องต้องย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันทีนี้ว่าผมทะเบียนบ้านผมอยู่กรุงเทพแล้วก็ย้ายไม่ได้เพราะเป็นเจ้าบ้านอยู่กรุงเทพจะย้ายไปรวมกับ บ้านนอกก็ไม่ได้แต่ว่าผมดูแลอยู่ ถ้าผมเคยไปถามที่ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วเขาบอกต้องจะต้องทะเบียนบ้านเดียวกันถึงจะถึงจะทำเป็นผู้ดูแลได้
อืม อืมแล้วไม่ย้ายมาล่ะ
ย้ายไม่ได้เพราะที่บ้านกรุงเทพผมก็ไม่มีใครอยู่มันมีผมอยู่คนเดียว
อ๋อ
มีทะเบียนบ้านผมอยู่เป็นเจ้าบ้านอยู่ก็ย้ายออกไม่ได้
อ๋อถ้างั้น อันถ้างั้นก็ไม่เข้าเกณฑ์เขาก็ทำไม่ได้ครับก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ค่อยไปค่อยไปติดต่อธกส
ครับครับครับ
แต่ถ้าถ้าถึงวันนั้นเกิดธกสเขาไม่ทำให้นะก็ไปตั้งผู้จัดการมรดกอะครับ
ครับ ครับที่ซึ่งผู้จัดการมรดก
อืม
จากผมอยู่ขอบขอบขอบนครปฐมค่ารถก็ เจ็ดแปดร้อยไปเที่ยวปฏิการผู้ส่งจึงน้อยก็สี่เที่ยว
อ่าไม่เป็นไรพี่เราไม่ไม่เอาตรงนั้นมาเป็นเงื่อนไขอะกฎหมายกำหนดเราต้องทำตามนะพี่นะใช่ครับ
ครับครับครับผมรู้ครับผมรู้ นึกว่านึกว่ามีวิธีอื่นถ้าไม่มีวิธีอื่นก็ไม่เป็นไรครับก็คงจะทำตามที่ว่าคุณถนอมว่าคือพาลูกไปที่ธนาคาร
ใช่
ครับครับ ก็ก็คงครับ
จะพาลูกไปที่ธนาคารใช่ธกสไม่ค่อยมีปัญหานะธกสเท่าที่
ครับ ครับ ครับผม
ใช่ใช่ครับ
ผมเราเจอมาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีปัญหาเขาจะบริการดีนะครับแล้วก็
นะฮะ ครับครับ
ถ้าเงินไม่เยอะก็ไม่เป็นข้อที่เขาจะทำให้อืมอืมอืม
ไม่เยอะนะฮะเพราะเงินเดือนละแปดร้อย
ถ้าเงินเยอะมันจะมีปัญหานะพี่เพราะว่าไม่แน่เกิดมีทายาทคนอื่นเข้ามาผู้ที่ไอ้เบิกไปแล้วมีปัญหาถูกฟ้องกลับมาภายหลังนะโอเคครับพี่ครับสวัสดีครับ
ไม่มีไม่ไม่เยอะครับ ครับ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 ขอบ
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับครับครับ